เสียงแคนเคยฟัง เดี๋ยวนี้ไปดังอยู่ทางคุ้มใต้ สาวคุ้มเหนือยังพอจำได้ บ่ไกลบ่ไกลดังมาวอนวอน เสียงแคนดวงเก่าที่อ้ายเคยเป่ายังม่วนอ่อนซอน เป็นหยังน้อคือมาย้ายบ่อน เจ้าไปเป่าวอนผู้ใดกันนี้ เสียงแคนแทนใจสงเงียบหายไปจนมิดจีหลี บ่าวหมอแคนเขาบ่ใยดี เขาจึงหนีน้องไปหม้องอื่น แต่กี้แต่เก่าอ้ายเขาเคยมาเป่ากล่อมน้องหมดคืน เป่าจนเดิกจนดื่น เป่ากล่อมทั้งคืนจนฟ้าแจ้งจางปาง อยู่กองใต้หลังอ้ายมาสร้างลืมได้แท้น้อ ลืมแล้วสันบ่บ่อนเฮารอพบกันแต่เก่า ลืมคนเคยอยู่นั่งเฮียงเคียงคู่กับอ้ายเหมือนเงา คันบ่ฮักเป็นหยังบ่เว้า อันนี้ผัดเป่าแค้นกายไปวังวัง เสียงแคนเคยฟัง เดี๋ยวนี้ไปดังอยู่ทางคุ้มใต้ สาวคุ้มเหนือเลยนอนเป็นไข้ นอนฮ้องไห้บ่มีไผมาแล น้ำตาลินหลั่งยามใดแคนดังแว่วเสียงมาแล่นตะแล เสียแฮงท่าหมดคืนอ้ายบ่แว สั่งมาโพดเอาแท้ พออยากกั้นใจตาย น้ำตาลินหลั่งยามใดแคนดังแว่วเสียงมาแล่นแต่ละละแล แต่แลแลแล แต่ละละแล แต่ละแล ธิดา แต่ละละแล แต่แลแลแลแต่ละละแลแต่ละละแล หุย ได้ไหม ได้อยู่นั่นนึงละ แต่ละแลแต่ละละแลแต่ละละแล แต่ละละแล เอาทุกคน <laughs> ฮ้องเพลงฮ้องเพลงเสียงแคนแทนใจเนาะ นี่ตอนนี้ก็คือกำลังซ้อมอยู่ ซ้อมฮ้องให้มันดีขึ้นกว่าเก่าแล้วก็นี่เนาะจะมีท่อนหนึ่งก็คือ อ่าแวว แววเสียงแววเสียงมาแล่นแต่ละแล น้ำตารินหลั่งยามใดแคนดังแว่วเสียงมาเล่นแต่เล ยังบ่เก่งปานใดทุกคน เออต้องฝึกตัวนี้เนาะ เพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงที่ม่วนหลายทุกคน เป็นเพลงเสียงแคนแทนใจจากเอื้อยมุกดาวันสันติพรเด้อ นี่เอื้อยเพิ่นเป็นคนลาวทุกคน นี่ ก็นี้กำลังซ้อมเพลงเอื้อยเพิ่นอยู่ก็มีเอิ้นอ้ายใส่หม้อนึ่งแล้วก็เสียงแคนแทนใจเนาะมีสองเพลงนี้กำลังสิซ้อม แล้วก็กำลังซ้อมเพลงต่อไปทุกคนนี่มีหลายเพลงเลยเนาะ มีหลายเพลงเลยประมาณซาวกว่าเพลงหมดแหละซ้อมไว้ ก็คือกฐินคืนถิ่นก็ยังบ่ทันเก่งปานใดทุกคนบางทีก็หลงๆลืมๆแหน่เพลงนี้เนาะ มักเว้าแม่ปะก็ถือว่า จำเนื้อได้เนาะแล้วก็ผู้ชายในฝันนี่ อีสานล่อรักก็ได้แล้วทุกคนพอได้แล้ว ยังแต่คิดถึงทุ่งลุยลายแล้วก็ความรักเจ้าขาเนาะ จื่อบ่นี่ก็ได้อยู่ สาวขัวเซยังไม่ได้ซ้อมเลยจ้าสาวสาวขัวเซนี่เป็นเพลงลาวทุกคนม่วนนะ สาวขัวเซ หัวใจเพ พอหลงฮักเจ้า ก็ย้อนว่าเชื่อก็น้องก็หยังวะ <laughs> ลืมแล้วก็ก็ย้อนว่าเชื่อคำเว้า เพลงนี้ม่วนม่วนทุกคนสาวขัวเซ อืมนี่แหละกำลังซ้อมอยู่ยังหลายเพลงเลยทุกคนยัง อ่าเพลงอ่ะสาวลำซิ่งแม่ฮ้างน้อยอหย่างนี้เนาะยังไม่ได้ซ้อมเลยทุกคนแต่ว่าเอาเพลงอันอื่นก่อนเนาะนี่แหละ แล้วก็มีเพลงใหม่อีกอันนี้เราเห็นมันม่วนดีก็เลยเอามาฮ้องทุกคน ยังเป็นอ้ายที่ ยังยังยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายมื้อในมื้อนี้ ก็ขึ้นต้นแบบ เดี๋ยวเอาท่อนฮุกดีกว่าเนาะ ยังเป็นอ้ายที่น้องฮักหลายมื้อนี้ ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้ แน่น อยู่อย่างเคียงข้างบ่ย้านอิหยังมีอ้ายเป็นแฟน ฟ้าเพิ่นปั้นแต่งสายแน่นผูกแขนเด้จั่งพ้อกัน ได้โปรดอย่าถิ้มปะกันมีน้ำตา อู้เพลงนี้ม่วนแรงทุกคน อืม ย่างเนาะย่างปะกันย่างเคียงข้าง ย่างเคียงข้าง ย่างเคียงข้างบ่ย้านอิหยังมีอ้ายเป็นแฟน ละว่าชีวิตผู้สาวจนจนมีอ้ายสนใจ <laughs> โอ้ยแม่ค้าน้อยมาแล้ว สู้กับเรื่องใดยามแพ้อ้ายให้กำลังใจเสมอ พุ่นน่ะโอ้แม่ค้าน้อยเป็นไดแต่ขายอยู่บ่ของอ่ะ
บ่ได้แล้วเนาะฝนตก
ป๊า <laughs> โอ้ย วันนี้ ตื่นแต่เช้าเตรียมของไปขายทุกคนขายหน้าเรือนนี่แหละ ฝนตกซะเออฝนตกซะ ก็ขายช่วงฤดูฝนยามฝนก็เป็นธรรมดาทุกคนเออ เอามื้ออื่นบางทีก็มื้อแลงมื้อแลงนี่ตอนเย็นๆนี่ว่าสิขายอีกทุกคนเพราะว่ายังเหลืออยู่นะเออ แล้วก็มื้ออื่นก็ขายขายคู่มื้อเลยทุกคนเราก็เบิ่งตามสภาพอากาศบ่ได้ขายตอนเช้าก็ขายตอนแลงแบบนี้แหละทุกคนแต่ว่าจะพากันขายคู่มื้อนะ เออมื้อมื้อแรกแห้งหมานทุกคนเมื่อกี้เราก็ซื้อใส่น้องเพิ่นหกสิบบาท <laughs> ซื้ออ่ะ <coughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะเออพอเป็นขวัญถุงเป็นกำลังใจให้เออ มื้อแรกก็เป็นธรรมดาแล้วคนเขายังบ่ฮู้เด้ว่าเออหม้องนี้ยังขายของเนาะอืมมื้อหน้ามื้อในเขาเห็นเขาขายเขาก็มาแวะซื้อทุกคน เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮือนไกลบ้านเคียงเด้ออยู่ที่มหาสารคามเนาะมาอุดหนุนเด้อจ้านี่แหละ ขายอยู่อ่าตอนหน้าเลยทางเข้านอนนาคาเฟ่เลยทุกคน นี่ตอนเช้าๆก็จะเห็นน้องธิดาเพิ่นปิ้งหมูปิ้งหมูอยู่นั่นแหละ ราคาบ่แพงทุกคนราคาน่ารักมากเลยราคานี่ห้าบาท ทุกอย่างห้าบาทเลยอะข้าวเหนียวห้าบาท ข้าวจี่ห้าบาทหมูปิ้งห้าบาทเออ ขายแบบ ราคาห้าบาทอะทุกคนเออ มีเงินห้าบาทสิบบาทก็กินได้อิ่มท้องมาเนี่ยทุกคนเออเนาะขายมานี่เอา หามาอุดหนุนเด้อจ้า ตอนนี้ก็กำลังซ้อมเพลงทุกคนนี่แหละร้องเพลงไป เมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์สดเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี้แต่งตัวเป็นเจมิ่ง เจมิ่งแล้วก็อ่า ดำดงดำดง ดำดง ผสมเจมิ่งเออ มื้อนี้ก็ว่าสิแต่งให้น้องเพิ่นคือกันทุกคนเดี๋ยวรอติดตามเราชมเบิ่งเนาะ มื้อนี้สิออกเป็นแนวใด แต่ว่าเราจะแต่งหน้าแบบบ่ซ้ำไผอะทุกคนแต่ละมื้อจะบ่ซ้ำกันนะเออเอาเราติดตามชมเบิ่งจ้า <laughs> ตอนนี้ฟังเราซ้อมเพลงไปก่อนทุกคน มาสู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังเนาะนี่ เพิ่นน่ะ
อุ๊ย มันสะอึกเนาะ
<laughs> ซึกเนาะ
ทำไมเงียบหายไปกับโลก
ร้องต่ออีก
อ้าว ได้แชมป์นี่แล้วเนาะ
เลอะ อ้าว <laughs> ได้แต่ท่อนฮุก <laughs> โอ้ถือว่าเก่งนะได้ท่อนฮุกได้ท่อนฮุกกับท่อนอื่นก็ได้อืม
ท่อนฮุกก็คือหากยังไม่ตายพี่ชาย
เออ เอาเอาท่อนฮุกนั่นแหละ
จดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่อิ่มเลย
อืมเอาต่ออีก
ไปอยู่คูเวต มีเหตุ อะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลย แล้วเออ
เอาต่อเลย
แม่พึ่งคะไปกินส้มตำไหมคะ
ที่ไหนคะ
ร้านยายอะไรนะคะยายออนค่ะ
ยายออน
ค่ะ
อ้าวอยากกินส้มตำสิบ่เนี่ย
หิ้วเข่าค่ะ
อ้า
ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่หายแสบท้องเลยนะ
<laughs>
อืม
อ่ะร้องต่อสิร้องต่อสิท่อนฮุกท่อนท่อนฮุกกินนี่นะ
ได้แบบนี้เลยค่ะ
อ้าวหางยังไม่ใต้ไปกับโลกมาโลอะไรเมื่อกี้นะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ลืมแล้ว
ให้หายไปกับโล อะไรลองร้องตีก็อีก
เอ๊ะ
พ่อบอกว่าให้เวลาซ้อม บ่ายโมงพ่อจะเริ่มถ่ายแล้ว
จ้า เอา
ให้ใครคะ
สองคนเลยค่ะ
สี่เพลงเราเมื่อวานนี่ไง
คนละสี่เพลง
นั้นถ้าไม่พึ่งพาหนูไปซื้อส้มตำหนูจะซ้อมได้เลย
อืมเอาทุกคน อืมสั่งว่า
บอค่ะหาเรื่อง
มีการแลกเปลี่ยนอีก เตรียมตัวสามสองสี่โอ้นี่นี่เกือบเกือบเกือบส่วนหย่อง พร้อมหรือยังจ้าแม่ค้าน้อยร้อยล้านเออร้อยเสียงนะ
พร้อมแล้วค่ะ
อืมตึดตึงตึงตึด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 บอกแม่แล้วนะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี แรงๆกว่านี้พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวสมสวนเด็ดดอกรำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบล่อนเสียบล่อนตั้งห้าหกทีเออไม่ใช่การแสดง ตกใจ ตื่นตอนตีสี่ เม เสียดายจัง เฮ้ยเสียดายจังอันนี้ก็ทำท่า ทำท่าให้เหมือนหน่อยเออ ตีห้าไม่ถึงกอดยวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซิกน่ารักน่าตี พี่อย่ามาออดอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วามวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิด พอหยุดลงปั๊บมุบหมับหนุบหนับเขาเจ้าเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ มี เสียดายจัง เฮ้ยเสียดายจัง ตืดตืดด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 ืดตืดตืดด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 ืดตืดดืดดืดตืดดืดดืดดืดชีโว เอาเป็นเพลงจีนแล้วมัน
ยุคแรกเลยครับประสันป้าติดโตเนาะ
ปาด
ขอบคุณหลายๆครับ
ดำดง
คือหน้าคุ้นค่ะนะ
ขอบคุณที่ยังจำกันได้นะ
มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้
นะครับ แล้วก็คุณ
ปา
คุณ
ด
คุณ
นี่อันนี้ดำดงแขกรับเชิญเมื่อวานนี่แหละเป็นเจ
ธงธงหรือเปล่านะครับ บ่ไปเล่าอีกบ่ว่าสันครับอยากไปอยู่
เจมิ่ง
เจมิ่งเมื่อวานนี้เจมิ่งแขกรับเชิญ
ครับว่าในมีเงินอยู่ครับ คุณเด็ดเกี่ยวนะครับ
วันนี้เป็นดำดง โอ้น่าสมจริงมาก
เอ่อคุณกรณ์ขอแก้วใบเก่านะครับ
สวยสวยสวย อ่ะทุกคน
อ่าคุณดารานะครับ
วันนี้ พี่ปาดไม่ได้แต่งนะพี่ปาดไม่ไม่ได้แต่งด้วยนะเออแต่งไม่ทันแต่งไม่ทัน
กายาวงหรือเปล่านี่แหละเนาะ นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ประทานอภัยนะครับ
ขอโทษขออภัยด้วยเด้อเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะแต่งให้เบิ่งทุกคน
ขอบคุณมากๆครับดาวหนึ่งร้อยดวงที่มอบให้นะ
วันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องธิดาแต่งไปก่อนทุกคนนี่โอ้สมจริงมากไหนไหน
ขอบคุณคุณดารามากเลยนะครับ
อันนี้ก็จะห้องอย่างผ้าสโลงวะอย่าง
ก็อันนี้เขาเรียกว่าจงกระเบนค่ะ
โมเมนต์งามซื่อๆนะโมเมนต์สวยซื่อๆได้ใจดีพร้อม
เอาจงกระเบนผ้าสโลงจงกระเบนนะเออ
หอบฝันข้ามโขงนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่งน้องกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะฮะ
สวยสวยสวยเดี๋ยวรอทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมกันเด้อไลฟ์สดวันนี้สนุกแน่นอน
ว่าเพิ่นไปไหว้พระกับย่ายฮะก็ออกมาครับ
เออเอา เดี๋ยวรอรอ
จดหมายฮอดพอนะว่าสันครับ
เดี๋ยวยายมาแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณเด็ดเฉียวครับ
เอายายมาแล้ว
นั่งยองยอง คนโต กัน กันนา ก็ค้างเขามือเอาละครับพี่น้องครับบัดที่นี่ครับผมค้นปากขาดนะครับเด้อคุณแอดหนองคายนะฮะขอบคุณมากเลย
ว้า
นะครับหุ่นไล่กาครับอ้ายตามตลอดเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวรอด้วยจ้า
คุณสวิตอ้ายฮักเจ้าเด้อนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อ เอาตอนนี้ก็พอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวจัดเต็มทุกคน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้ให้น้องธิดาจัดเต็มไปก่อน
บ่าวไทยบ้านครับโคราช เอฟ ซี นะครับเด้อ เมื่อนี้ครับพบและสัมผัสกับน้องสองสาวนะครับบ่แม่นสาวสองน้องนะ <laughs> น้องสองสาวครับสาวปรารถนาศรีวิไลก็สาวธิดาลาวศรีวิไลครับเอาละครับพี่น้องครับพร้อมกันละไป ถ้าพร้อมแล้วครับผู้บ่าวผู้ขออนุญาตจูงมือสู่เกียรติของพี่ของน้องพบและสัมผัสกับสองสาวจากสปปลาวครับ ขอเชิญพี่น้องพบและสัมผัสกับน้องธิดาลาวศรีวิไลแล้วก็น้องปรารถนาศรีวิไลด้วยครับ
เด็กสาวบ้านนอกทอเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจังใดหนอ จากนาลาทินก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อหยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมโบกมืออาลัย ยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู่อยู่กลางเมืองไทย สาวเล่าตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอหอบฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใด ก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันคำโค้งมา คนสวยมาแล้วขอบคุณค่ะสวยบ่สวยก็สิได้เห็นของแท้ละมือนี่งามคักแท้ๆละมือนี่ เอฟ ซี ครับร้องเพลงเพราะมากครับผมขอบคุณมากมายนะครับ ถ้าเบิ่งคนสวยนะคะสวยบ่สวยก็สิได้เห็นของแท้ อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวังให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากส่ำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันคำโค้งมา